คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อในเสียงหัวใจ คุณชอบไปถามคนอื่นไง คุณกลับยอมอนุญาตให้คนอื่นน่ะมาบอกว่าทำไม่ได้หรอก เป็นไม่ได้หรอกทำไมที่อย่างเงี้ยคุณยอมฟังอะแต่เสียงหัวใจตัวเองไม่เคยยอมฟังเลยทำไม เพราะไม่เชื่อใช่ป่ะ บางทีเนี่ยเวลาจะตัดสินใจทำอะไรเคยเป็นไหมไม่ใช่แค่ตัวเลข ไม่ใช่แค่การคิดวิเคราะห์ เรื่องสำคัญในชีวิตหรือเรื่องสำคัญในธุรกิจอะค่ะ บางคนนึกว่าเป็นแค่ความคิดแวบเป็นสัญชาตญาณหรือ common sense ไม่ยอมเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองเพราะรู้สึกอธิบายไม่ได้ แต่จริงๆ คุณรู้ไหม งานวิจัยตัวใหม่ของ HeartMath Institute confirm ว่าคุณน่ะเชื่อมกับสัญชาตญาณตรงนี้ของคุณได้ตลอดเวลา เพียงแต่คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อ เวลาเราจะคิดหาทางออกเวลามีใครถามอะไร เรามักจะเหลือบตาไปตรงเนี้ย เป็นตาที่3ค่ะ เปิดสัญญาณเชื่อมกับแหล่งที่มาของเรา นั่นก็คือจักรวาลหรือมหาปัญญา เป็นสัญชาตญาณของเราอยู่แล้ว ต่อมเรามีอันนี้ทุกคน เหมือนเป็นไกด์นำทาง GPS เวลาตัดสินใจใช้หัวใจนำทางไม่ได้ใช้สมองคิดวิเคราะห์อย่างเดียวแต่ถ้าคุณเป็นคนที่จูนอยู่กับตัวเองบ่อยๆ โดยเฉพาะนั่งสมาธิอะค่ะ คุณจะเหมือนเป็นเครื่องรับสัญญาณที่ดีอะถ้าคุณไม่มานั่งสมาธิไม่หัดสังเกตตัวเอง ก็เหมือนกับการที่คุณไปยืนบนสี่แยกอะเหมือนมีอันตรายจะเกิดแล้วมีคนตะโกนมาบอกคุณนะคะว่าหลบก่อนหลบก่อนอย่าเพิ่งเดินข้ามถนนหลบก่อนหลบก่อนอย่าเพิ่งเดินทาง แต่คุณอยู่ในที่ที่จอแจแออัดตลอดเวลา ไม่ได้ยินเสียงนั้นสักทีหรือเขาตะโกนแล้วคุณได้ยินแล้วคุณก็มานั่งสงสัยตัวเองว่าเสียงจากไหนอะเฮ้ยหรือว่าเราเป็นบ้านี่ไงเพราะคุณไม่มีแก่นยึดไงไม่ใช่เสียงทุกเสียงนะคะ บางทีเราจะแยกไม่ออกว่านี่คือเสียงในหัวที่เราคิดเอง หรือเป็นเสียงจากมหาปัญญา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ถ้าเราใช้ประโยชน์กับการที่เราเชื่อมต่อกับมหาปัญญาหรือแหล่งที่มาของเราตรงเนี้ยการที่เราจะเชื่อมต่อกับตรงนั้นได้เนี่ยเปิดต่อมตาที่3ค่ะนี่คือวิธีที่1เรามีในสมองกันทุกคนค่ะเขาเรียกต่อม pineal gland เปิดเป็นคลื่นเป็นสัญญาณไฟฟ้าไว้รับสัญญาณนะคะเราเปิดสัญญาณเสร็จเอาไว้รับข้อมูล ผ่านสมาธิทำไมต้องผ่านสมาธิ เพราะว่าอย่างที่ครูบอกถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยบางทีเขาส่งมาแล้วเราไม่ได้ยิน วิธีที่2ยกคลื่นเพื่อเชื่อมกับจักรวาลหรือเชื่อมกับแหล่งที่มาได้นะวัตถุประสงค์เพื่อที่เราจะอยู่ในคลื่นอัลฟาจริงๆคลื่นเหล่านี้เรามีในสมองกันอยู่แล้วแต่ถ้าเราอะไม่กระตุ้นนั่งสมาธิเพื่อให้อยู่ในคลื่นอัลฟากลายเป็นว่าเราก็จะอยู่ในคลื่นที่เราใช้ชีวิตวุ่นวายพูดง่ายๆคลื่นไม่สูงมีแต่ความเครียดวุ่นวายอะต่อให้เขาส่งสัญญาณอะไรมาคุณก็มัวแต่เครียดอะคุณก็ไม่ได้ยินอะหรือว่าคลื่นไม่สูงพอที่คุณจะเชื่อมต่อกับแหล่งที่มาตรงนี้ได้ วันนี้ครูเอาข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มาเพื่อมาบอกกับคุณว่า สิ่งที่คุณเคยสงสัยหรืออาจจะเคยเจอมาว่ามีเสียงบอกมีความรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่าไปทำเลยอย่าไปทำเลย คุณไม่ได้เป็นบ้า คุณไม่ได้คิดไปเอง แต่คุณต้องรู้เส้นแบ่งว่าอันไหนคือคุณคิดเองหรือเป็นมหาปัญญาที่เขาส่งมา มีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนครูจะไปเฉลยให้นะคะ คุณเอาไปใช้ประโยชน์หลายอย่างได้ในชีวิต โดยไม่ต้องมานั่งสงสัยตัวเองอีกต่อไปสมาธิโชคดีถล่มทลาย เปิดตาที่3สอนตามงานวิจัยกระตุ้นตามแนวทางงานวิจัยไม่เกิน 20 นาที กูไม่ได้คิดเอง ไม่ใช่คิดวิธีนี้เอง กูไม่ได้มานั่งเหมือนแบบอารมณ์ไสยศาสตร์นะคะ มีวิธีชัดเจน ครูก็เคยเอาไปแทรกสอนในสมาธิเนรมิตกับลอตเตอรี่ 88 ปรากฏลูกศิษย์ถูกลอตเตอรี่กันแบบ ครูเองก็ถูกลอตเตอรี่บ่อยจากการเปิดตาที่3พากระตุ้นต่อมแต่ละต่อมเพื่อเปิดตามงานวิจัยผลลัพธ์ชัดเจนนะคะความรู้สึกครูสัมผัสได้ถึงความคลื่นสูงถึงการเปิดอะในระหว่างวันโอ้ทำไมฟินสบายโล่งจังการนั่งสมาธิแบบนี้ทำให้ไม่ใช่เรายกในคลื่นอัลฟาสูงกว่าคลื่นอัลฟาอีกคือแกมมาเลยค่ะเป็นคลื่นตื่นรู้คลื่นนักบวชเลยเพียงแต่คุณไม่ต้องใช้เวลานั่งนานไปเจอกันในสมาธิโชคดีถล่มทลาย